สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการประมาณค่านะคะ ค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณนะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ ของน้องๆระดับชั้นป สี่ ค่ะ ซึ่งเรื่องการประมาณค่าหรือค่าประมาณนั้น น้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะ หยิบของใช่ไหมเราจะซื้ออะไรเนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่นะ แล้วเราจะได้เตรียมเงินจ่ายเงินถูกต้องค่ะ การประมาณเป็นการบอกจำนวนของสิ่งของต่างๆ อย่างคร่าวๆ ไม่ต้องการความละเอียดมากนัก การบอกจำนวนโดยใช้การประมาณนิยมบอกเป็นจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันนะคะ ซึ่งจำนวนเต็มที่ได้จากการประมาณเรียกว่าค่าประมาณ โอเคไหม ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มแสนเต็มล้าน แล้วแต่ว่าน้องๆอยากจะประมาณในแบบไหนนะคะ การประมาณเด็กชายสูงเด็กชายคนนี้นะคะ สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรครูดาวก็จะถามว่าเด็กชายคนนี้สูงประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะ เพราะว่าสิบแปดใกล้กับยี่สิบไหมใกล้กันนะคะ และเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ สูงหนึ่งร้อยเอ็ดเซนติเมตรนะคะ สูงหนึ่งร้อยเอ็ดเซนติเมตรเซนติเมตร เด็กผู้หญิงก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนาะอ่ะทีนี้พัดลมราคาประมาณเท่าไหร่คะน้องๆอ่ะพัดลมเนี่ยเขาแปะป้ายไว้ว่าราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท แม่ครูดาวถามว่าซื้อพัดลมมาราคากี่บาทเนี่ยครูดาวก็บอกว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเอง หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบค่ะ เขาบอกว่าลุงตู้นะคะปลูกมะนาว เก้าสิบแปด ต้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นจำนวนอ่าเส้นจำนวนนะคะ ก็จะมี เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยคือสิบ สิบ อ่าหนึ่งร้อยคือสิบ สิบนะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ เก้าสิบแปด คืออะไร น้องๆดู เก้าสิบแปด เราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ แสดงว่ามันจะต้องตอบเป็นอะไร สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ เก้าสิบแปด มันอยู่ใกล้กับ เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อย กว่ามากกว่ากัน อ่ะ อยู่ใกล้กับ หนึ่งร้อย มากกว่า แสดงว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ เก้าสิบแปด คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ แสดงว่าลุงตู้ปลูกมะนาวประมาณ หนึ่งร้อย ต้น โอเคไหม เข้าใจนะคะน้องๆ อ่ะ มาต่ออันถัดไป หลักการหาค่าประมาณง่ายๆนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะปัดทิ้งหรือปัดลงนะคะแล้วแต่ว่าน้องๆจะถนัดจำแบบว่าปัดทิ้งหรือปัดลงความหมายเดียวกันนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะปัดทดหรือว่าปัดขึ้นนั่นเองนะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะมีเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์เช่นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย ไปเรื่อยๆนะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยระยะทางจากกรุงเทพถึงน่านนะคะอ่ะ หกร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรคุณเราก็เขียนเลย อันนี้เป็นหกร้อยนะคะหกร้อยสิบ หกร้อย ยี่สิบ หกร้อยสามสิบ หกร้อยสี่สิบ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยหกสิบ หกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็เจ็ดร้อย นะคะหกร้อยหกสิบแปด หกร้อยหกสิบแปดอยู่ระหว่างอะไรคะหกร้อยหกสิบแปดก็จะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่ระหว่างเลข หกร้อยหกสิบ กับเลขอะไรคะกับหกร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้หกร้อยหกสิบแปดเนี่ยอยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันระหว่าง หกร้อยกับเจ็ดร้อยอยู่ใกล้อะไรมากกว่าคะอยู่ใกล้เจ็ดร้อยมากกว่า อยู่ใกล้เจ็ดร้อยมากกว่าหกร้อย ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของหกร้อยหกสิบแปดคือเท่าไหร่คะ คือ เจ็ดร้อยนั่นเอง มองเห็นเปล่าน้องๆเจ็ดร้อย นะคะอ่ะแสดงว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงน่านประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตร อ่ะทีนี้น้องๆคิดว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะต้องสร้างเส้นจำนวนแบบเนี้ยทุกข้อเลยไหวไหมไม่ไหวเนาะดังนั้นน้องๆดูหกร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรจำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มร้อยเนี่ยคุณดาวก็จะดูหลักที่มันน้อยกว่าจำนวนเต็มร้อยอยู่หนึ่งหลักก็คือหลักสิบหลักสิบเป็นเลขเลขหกเลขหกปัดขึ้นหรือปัดลงนะเลขหกปัดขึ้นนะคะปัดขึ้นจากหกร้อยหกสิบแปดก็เลยกลายเป็นเจ็ดร้อยนั่นเองโอเคไหมอ่ามาดูตัวอย่างถัดไปค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะมีเลขโดดในหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์เช่น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ไปเรื่อยๆหาค่าประมาณมา หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะเราต้องดูที่หลักอะไรคะหลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ปัดลงหรือว่าปัดทิ้งนั่นเองดังนั้น เก้าพันสี่สิบสาม มีค่าประมาณเป็น เก้าพัน อ่า โอเคไหม ทันนะคะหรือมีค่าประมาณเป็นเนี่ยเราไม่อยากจะเขียนนะคะเราอยากจะใช้เป็นสัญลักษณ์ก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นนั้นเข้าใจนะคะน้องๆมาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะเราต้องดูที่หลักอะไรคะเราต้องดูเลขที่หลักพันหลักพันเป็นเลขสี่เลขสี่ปัดขึ้นหรือปัดลงปัดลงนะคะก็จะได้ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ประมาณเป็น เก้าหมื่น นั่นเอง หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนค่ะ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนให้ดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลขแปดเลขแปดปัดขึ้นหรือปัดลงปัดทิ้งหรือปัดทดปัดทดนะคะก็เลยกลายเป็น ห้าแสน ประมาณเป็นห้าแสน หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ เก้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสาม ประมาณเป็นเท่าไหร่จำนวนเต็มล้านให้ดูที่หลักแสนหลักแสนเป็นเลขเก้าเลขเก้าก็ต้องปัดทดหรือว่าปัดขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยประมาณเป็นหนึ่งล้าน เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวครูดาวเนี่ยจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ